นี่เนี่ย
คลิปนี้จากที่จำความได้เราจะดองเลย
เฮ้ย
โอเค เอาใหม่
No no นี่แหละ โย่ เอ้าแดด
หน้าน้องเลย แต่แดดมันจ้ามากๆเลย ว่าดิ
อะ อะไรแดด อ่ะพี่ถ่ายหน่อยพี่ถ่ายหน่อย
โอเค
อยู่ฝั่งนู้น
เริ่มเลย
อุ๊ยน้อง น้องรับได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวรับได้แหละ
หอ
เอาใส่กางเกงดิใส่ เอาใส่ทำแบบที่เคยทำดิ
อย่าเลียอย่าเลียอย่าเลีย ใส่ไว้หน่อย
โอเค
โอเค
ผมจะชอบ ของช้า
ขับต้นหนอนสุดเก้าอี้อ่ะ
โอเค สองจะบอกว่าที่
มันหล่นง่าย
ตบได้ก็แบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แย่งตี
มา น้องเร็วๆขึ้นมาดี
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกนะ หวังว่าจะเห็นนะ
เออ เดี๋ยวเสื้อพี่
โอเค โอเค
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวเร็วๆ
สายไฟ
หยุดสายยางนะ
อ๋อ
เอาไม่ถึงบอกว่าถึงครับระวังหัวดีๆเอาไปเก็บก่อนเอาไอ้ที่ตัดผมไปเก็บก่อน เข้าไปตลาดไหนได้
โอเค มา
เคนออกมาอยู่ฝั่งนี้
แล้ว ที่หาที่เหมือนกัน ที่นะคะที่แบบเรื่อยๆเรื่อยๆที่เหลือก็ ช่างมันแล้วกันโอเคแล้วกันโอ้จ้า
อาย
เข้าไปตัดหญ้าโอ้หนูไปตีตรงบ้านหญ้านู่นนู่นไปตีตรงนู้นนู่น
ไปก่อน
นี่
ตรงนี้แหละแดดร่มชมข่าว
แดดร่มเหม็นหู
ต่อ ไม่มีแตนเหรอ ลูกพูดต่อลูกก็พูดถามตัวเองว่าไม่มีแตนเหรอ
โอ้ยตายตายเนาะ ว้ายเอาพู น่ารักจังเลย
ตรงนี้ไม่เรียนทำ
เอ้ยอยากได้ กินอะไรดีนะไข่พะโล้ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ไข่พะโล้ ได้
เพื่อ
ดีๆถอย
มันไม่ได้ตีแบบนี้มันตีแบบนี้
ก็ตีแบบนี้ก็ได้
ช่างมัน
ค่อยน้อยกินไม่เป็น
ชมอ
เดี๋ยว
เพื่อ
เนี่ยแค่นี้หนูยังรับไม่ได้เลย บ้านดีมาก พี่หอ อ๋อพี่
ถ้าลูกคุณเดาะได้แสดงว่าลูกคุณต้อง ถ้าใครเดาะเยอะสุดชนะ รอบเดียวนะหนึ่ง มากกว่าหนึ่งคุณก็ชนะแล้ว หนึ่งสอง สาม เจอกันโอเค ว้า
มุกอะ
ข้อเท้าเกือบพลิก โอเค ว่าเด็กปะ
เราโดนพี่แน่ถ้าน้องจะเล่นแบบนี้โดนพี่แน่ พี่จะตีให้ขึ้นหลังคาแดงเลยเอาดิ
โอเค ก็มาดิ ลองดูครับ ก้มหลายรอบระวังมือถือตกเด้อ
ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่า
ไม่ได้ถ่ายว่าก็ถ่ายตลอดเวลาอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าถ่ายเห็นหรือเปล่า
โอเค โอเคพอแค่นี้แหละครับทุกคน Goodbye สำหรับ EP 3